บทที่ 39 เจอกันที่สะพานข้ามปรโลก ข่าวลือว่าเจ้าหญิงเรดเดินทางไปแม่น้ำลืมเลือน แพร่สะพัดไปทั่วเมืองไลแคนโทรปทำให้การเดินทางของทั้งคู่ลำบากมากกว่าเดิม บางคืน พวกเขาแทบจะเช็คอินเข้านอนที่โรงแรมไม่ได้ เพราะมีพวกอัลฟาไปเช่าพักจนห้องเต็ม ทั้งยังจับตามองโอเมก้าทุกคนที่เดินเข้าไปพักที่โรงแรม อัลฟาบางคนที่ไม่เคยเห็นไนท์มาก่อน ก็เที่ยวเหมาเอาลูกเมียคนอื่นที่เป็นโอเมก้าว่าเป็นเธอ ฉุดกระชากลากดึงกันจนเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทไม่เว้นแต่ละวัน ยิ่งเดินทางเข้าใกล้สะพานข้ามปรโลกมากขึ้น ก็จะยิ่งมีภูตผีปีศาจเพ่นพ่านกันเยอะขึ้น ทั้งพวกที่หนีจากเมืองหลังความตาย และพวกที่ไม่ยอมข้ามสะพานไปเมืองปรโลก แต่ไม่สามารถกลับไปเป็นมนุษย์ได้อีก เดพูดพลางกอดร่างของไนท์ไว้แน่น น่าแปลกที่เธอเป็นโอเมก้าเผ่าเรดแต่กลับไม่คุ้นเคยกับอากาศหนาว จึงมักจะมาอ้อนขอไออุ่นจากกายเขาอยู่เสมอ โชคดีที่คืนนี้พวกเขาเจอกระท่อมร้าง จึงเข้าไปนอนพักอาศัยได้ เดปัดฝุ่นทำความสะอาดอยู่พักใหญ่ กว่าจะจัดที่นอนให้เธอนอนข้างๆเขาได้ทว่าทั้งคู่หลับไปได้ไม่นาน เดก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าคนจำนวนมาก ที่ดูเหมือนจะกำลังเดินทางมากระท่อมที่พวกเขาพัก พอเขาลุกขึ้น ก็พลอยทำให้เธอสะดุ้งตื่นตามไปด้วย เกิดอะไรขึ้น สำเนียงคนเพิ่งตื่นงัวเงียเพราะไม่ได้ยินอะไร เดเป็นอัลฟาและถูกฝึกมาให้คอยฟังเสียงศัตรู จึงได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดูเหมือนเป็นนักฆ่า หรือกองทัพทหาร หรืออาจจะทั้งสองอย่างกำลังมุ่งตรงมาหาพวกเขา เห็นได้ชัดว่าพวกนี้เป็นกองกำลังที่ฝึกมาสำหรับลอบฆ่าโดยเฉพาะ เพราะฝีเท้าเบามาก พวกมันรู้ว่าเป้าหมายของพวกมันคือใคร และจะจู่โจมอย่างไร เดแตะปาก แล้วค่อยๆเดินไปดูรูบ้านที่พอจะเห็นด้านนอกได้ ยังไม่ทันที่เดจะเห็นอะไร ก็มีนักรบเบต้า2-3คนกระโจนเข้ามาข้างในกระท่อม ทั้งจากทางประตูและจากหลังคา เดรีบวิ่งไปดึงแขนของไนท์ไว้ แล้วหยิบไม้ใกล้ตัวเป็นอาวุธฟาดฟันกับพวกที่กำลังบุกรุกเข้ามาอย่างอุกอาจทำเอาไนท์ลืมตากว้าง เพราะคิดไม่ถึงว่าฝีมือการต่อสู้ของเดในคราบแม่นางตะวันจะดีขนาดนี้ ฮะ ท่านเรียนวิชาต่อสู้มาจากไหน เธอตะโกนถามเขา แต่ถูกคนที่กำลังถือไม้ปกป้องเธออยู่ตวาดกลับ อย่าเพิ่งถามตอนนี้ได้ไหม หนีก่อน เขากันเธอออกจากบ้านจนสำเร็จ แต่กลับเจอศึกที่หนักกว่าศึกในบ้าน นอกบ้านมีกองทัพทหารหลายนายตั้งวงล้อมรอบหน้ารั้วบ้านอยู่ กองทัพเผ่าเกรวูฟ เดกัดกรามกรอด ใครเป็นคนส่งกองทัพมาตามไล่ล่าพวกเขา นี่เป็นกองทหาร มีแม่ทัพไม่กี่คนที่สามารถออกคำสั่งเคลื่อนทัพได้ แม้แต่เขาเองที่เป็นเจ้าชายเผ่าเกรวูฟยังไม่มีอำนาจเคลื่อนไหวทัพได้รวดเร็วขนาดนี้เลย ใครกันที่บังอาจขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นเจ้าชายเดเกร ไนท์นึกถึงได้แค่คนเดียวที่จะทำแบบนี้ หรือเขาต้องการนำตัวเธอกลับ
ไม่ใช่เขา
ท่านตะวันรีบตอบจนทำให้ไนท์หันไปมองหน้าเขาอย่างฉงน เขาแน่ใจได้อย่างไรว่าไม่ใช่คนที่เธอเอ่ยชื่อ เดหันซ้ายหันขวาแล้วตัดสินใจวิ่งเข้าป่าไปอีกทางหนึ่งที่ยังไม่มีทหารล้อมอยู่ อาจจะเป็นกับดักให้เขาหนีไปทางนั้นก็ได้ แต่เขาไม่มีทางเลือก เขาไม่อยากประจันหน้ากับคนของเผ่าตัวเอง และยิ่งไม่อยากให้ใครจำเขาได้ด้วย วิ่งไปได้สักพักก็มีกลุ่มนักฆ่าอีกกลุ่มวิ่งสวนเข้ามา แต่คราวนี้ไม่ใช่คนของเผ่าเกร แต่เป็นกลุ่มเบต้าที่น่าจะได้รับการว่าจ้างมาจากพ่อค้าอัลฟามากกว่า เพราะไม่ได้แต่งชุดทหาร ดูแล้วเหมือนโจรรับจ้างทั่วไป ไนท์หยิบเอาแส้ออกมาสู้กับพวกโจร ซึ่งเธอทำได้ไม่เลวเลยทีเดียว ถือว่าเธอหัวไว เรียนวิชาต่อสู้ที่เฮอริเทจได้ไม่นาน ก็พอจะป้องกันตัวได้ ส่วนเดย์คว้าดาบจากพวกโจรรับจ้างได้เล่มหนึ่ง ก็เริ่มตีฝ่าด่านพวกโจรไปได้ไกลกว่าเดิมอีกนิดหน่อย หากก็พบว่าด้านหน้าเป็นหน้าผาที่ยากจะพาไนท์เดินทางต่อ เขาจึงต้องหันหน้าประจันกับคู่ต่อสู้แทนที่จะวิ่งหนีอย่างที่คิดไว้
ข้าจะตีฝ่าวงล้อมไปอีกทาง เจ้ากลายร่างและรีบวิ่งหนีไปก่อน ข้าจะสู้ถ่วงเวลาพวกมันไว้
ถ้าเธอกลายร่างเป็นหมาป่าจะทำให้วิ่งได้เร็วขึ้น แม่น้ำลืมเลือนอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาถูกล้อมอยู่ น่าจะใช้เวลาเดินทางอีกไม่เกิน1 วัน ได้แต่หวังว่าไนท์จะเอาตัวรอดจนกว่าจะไปถึงที่นั่น แล้วท่านล่ะ ไนท์ทำตาโต มาด้วยกันจะให้ทิ้งกันไปได้อย่างไร แล้วเขาคนเดียวจะต่อสู้คนทั้งกองทัพได้อย่างไร ยิ่งคิดไนท์ก็ยิ่งไม่อยากทิ้งเขา
เชื่อข้าสิ ไปรอข้าที่แม่น้ำลืมเลือน ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ข้าจะต้องไปพบเจ้าที่สะพานอยู่ดี
เดย์พูดกลั้วเสียงหัวเราะ เพราะรู้ดีว่าคำสัญญาครั้งนี้เขาจะรักษาได้อย่างแน่นอน เพราะถ้าเขาไม่รอดจากการต่อสู้ครั้งนี้ เขาก็จะต้องกลายเป็นวิญญาณรอข้ามสะพานไปยังปรโลกอยู่ดี ทว่าไนท์ฟังแล้วกลับหัวเราะไม่ออก จะบ้าเหรอ ยังไงข้าก็ไม่ทิ้งท่าน มือน้อยรีบเกาะแขนของเขาไว้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าถ้าเขาไม่ไป เธอก็จะไม่ไปเช่นกัน เขาพูดถูก จะอยู่หรือตาย เส้นทางของพวกเขาสองคนก็จะไปบรรจบอยู่ที่สะพานข้ามปรโลกอยู่ดี งั้นก็ไปมันพร้อมกันนี่แหละ
เดี๋ยวข้าพาเจ้าหญิงไนท์ไปเอง
เสียงม้าวิ่งมาจากด้านหลัง ทั้งคู่หันไปมองตามเสียงตะโกนแล้วก็พบว่าไม่ใช่ศัตรูที่ตามไล่ล่าพวกเขา แต่เป็นดีแลนที่ขี่ม้าไล่พวกโจรรับจ้างจนกระทั่งตามมาทัน ดีแลน เนตะโกนเรียกชื่อเขา ด้านหลังเพื่อนเก่ามีพวกโจรรับจ้างกับกองทัพของเผ่าเกรวูฟไล่ตามหลังเขามาติดๆ เห็นทีครั้งนี้เดย์จะไม่มีทางเลือก
พาไนท์ไปที่แม่น้ำลืมเลือน ข้าจะจัดการกับพวกนั้นเอง
เดย์ออกคำสั่งโดยเร็ว เขาพาไนท์ไปไม่รอดแน่ ถ้าเขาไม่สามารถใช้อาวุธอัลฟาต่อหน้าเธอได้ ดีแลนพยักหน้า แล้วยื่นมือให้เจ้าหญิงจับ แต่เธอก็ยังอดเป็นห่วงเพื่อนร่วมทางไม่ได้อยู่ดี แล้วท่านล่ะ
พวกมันไม่ได้ต้องการตัวเขา พวกมันต้องการตัวเจ้า ถ้ามันรู้ว่าเจ้าหนีไปแล้วพวกมันก็จะเลิกตาม
ดีแลนเอ่ยอย่างมีเหตุผล ไนท์มองหน้าท่านตะวัน และเมื่อเห็นเขาพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของดีแลน เธอจึงยอมยื่นมือให้ดีแลนดึงเธอขึ้นม้าไปอย่างง่ายๆ
ข้าส่งเจ้าได้แค่นี้ หวังว่าหลังจากที่เจ้าดื่มน้ำจากแม่น้ำลืมเลือนแล้ว เจ้าจะยังจำข้าได้
แม่นางตะวันสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย เขาทำสายตาเหมือนกำลังยิ้มให้เธอ แต่ภายใต้ผ้าปิดหน้า เขากลับกัดริมฝีปากแน่น แบบนี้ก็ดีแล้ว เขาเองก็คงทนเห็นไนท์ดื่มน้ำจากแม่น้ำลืมเลือน เพื่อตัดเขาออกจากชะตาชีวิตของเธอไม่ได้เหมือนกัน บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่แม่นางจันทรากำหนดไว้แล้ว เธอจะได้ตัดเขาออกจากชีวิตได้สำเร็จ ข้าจะไม่มีวันลืมท่าน ข้าสัญญา ไนท์ย้ำคำสัญญาให้เขาฟังอีกครั้ง ก่อนที่ดีแลนจะใช้ขาเตะให้ม้าที่พวกเขานั่งวิ่งไป ทิ้งให้เดย์หันไปประจันหน้ากับกองทัพของเกรวูฟและโจรรับจ้างโดยลำพัง